สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวย ก็ได้เดินทางเข้ามาในดอนกำเนาะค่ะ ดอนกำบ้านดุงเนาะค่ะ ดอนกำเนาะค่ะ ก็มาไปเบิง ไปชมนำกันเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้ปู่ผาแดงเพิ่นสิได้ตัวใด
เจ้าทางนี่เป็นลูกในว่านหวานในสวนวันนี้ลูกหลานเนี่ยมาถวายเหล้าไหไก่ตัวผลไม้รากไม้เออสิ่งที่ลูกหลานขอโชคขอลาภขอสิ่งที่เป็นมงคลก็ขอให้จับยู่สู้ส่งใส่ให้ได้เกิดสมมรรคสมผลและตัวที่เขียนไว้เนี่ย ขอให้ได้บรรดลบันดาลให้ได้ซึ่งลาภสักการะและสิ่งที่เป็นมงคลขอให้พบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตมงคลที่ชีวิตที่ดีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสด็จอย่างไรจงพินาศไปขอบุญใดบารมีใดที่ลูกหลานได้มากราบมาไหว้ก็ขอให้ได้สมมรรคสมผลสมความมาตรปรารถนา
สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนครับ
ขอให้แก้วแหวนเงินทองหลั่งมาเทมาพญาเก็บเงินเก็บคำพญาแสนหูแสนตาเทพเทวดาเทวดาพระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพผู้มีหูแก้วตาทิพย์สุดข้อขอบจักรวาลได้ผ่านพบแต่มงคลที่ดีชีวิตที่ดี สิ่งไหนที่มีกรรมมีเวรอย่าได้มีกรรมมีเวรขอทุกโศกโรคภัยกำจัดกำจายไปจะได้โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาก้ำมากายผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้สมรักษาปู่อนันตนาคานาคราชนาโคนาคานาคราชสัตตนาคานาคราชพญาเก็บเงินเก็บคำนาคานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธนาคานาคราช
โอ้ยเนาะ เนี่ย เอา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 
และผู้หูแก้วตาทิพย์มีสุขข้อขอบจักรวาลวันนี้ลูกหลานได้มาขอ
อ่าขออนุญาตเด้อปู่เอ
สิ่งที่เป็นม้งคลเออเพื่อเป็นปัจจัยทิพย์ของมนุษย์นี่แหละเห็นได้ล่ะเพราะว่าขันบ่มีเงินบ่มีปัจจัยกับไปบ่ได้ค่าอยู่ค่ากินเพราะต้องได้ใช้ต้องได้จ่ายวันนี้ก็ขอให้ท่าน
ย
ที่อยู่รกสมรักษาเมื่อสิบพรรษาหาบรรลืออยู่ในดอนกำแห่งนี้ก็ขอให้ลูกหลานได้ ซึ่งปรารถนาสมปรารถนาสิ่งใดที่ได้ได้เกิดขึ้นก็ขอให้ได้สมมรรคสมผลด้วยนะชาลิติเอหิมะมะพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิณบัดนี้ข้าพเจ้าได้มาบอกมากล่าวขอโชคลาภวาสนาที่ท่านให้มาแล้วก็ขอให้เป็นเคล็ดในตัวที่ขอออกมาให้สมมรรคสมผลตัวนี้ละแต่วันนี้ลูกหลานเสร็จจากนี้แล้วลูกหลานจะได้ไปรำถวายจะได้อัญเชิญท่านไป ล้อมรับถวายอยู่ที่วัดป่าคำชน ขอให้ท่านได้เสด็จยาตราไปตามขอให้ได้ซึ่งปรารถนาวันนี้เลยมาบอกมากล่าวเป็นลูกในว่านข้านในสวนในสมมรรคสมผลบังเกิดแต่สิ่งที่ดีชีวิตมงคลชีวิตที่ดีหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสน่ห์จังไรสัพพทานังพระวันตุเมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิจุติจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุตังจุติจุตังจุติจุตังพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอิติสุขโตนะโมพุทธายะนะสาริติ
สาธ
เอาน้ำมา
ุ
เพิ่งออกจากบ้านบ่
จ้า
ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
ฝันดีบ่ติ
แก่ลูกกับหลานสิ่งไหนไม่ดีไม่งามขอกำจัดกำใจไป ขอให้เป็นณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ให้แก่เทพเทวดาผู้รู้สุขสารในถิ่นฐานนี้เจ้ากรรมนายเวรก็ดีอดีตชาติการปัจจุบันการอนาคตการที่มีกรรมเวรใดก็ขออย่าได้มีกรรมมีเวรขอให้หมดไปตั้งแต่บัดนี้ขอให้พบแต่บันไดเงินบันไดทองและพบแต่แก้วแหวนเงินทองและสิ่งที่เป็นมงคลจงบังเกิดแก่ลูกหลานสิ่งใดที่เป็นอัปมงคลจงไปตั้งแต่บัดนี้เวลานี้ด้วยเถิดนะมาลาไปเด้อกรรมเวรตะกอนตะกอนก็ดีเหตุไว้ซึ่งหน้าก็ดีรับหลังก็ดีที่ไม่รู้ก็ดีรู้ก็ดีก็จงอโหสิแก่ลูกแก่หลานอย่าได้มีกรรมมีเวรเออในดอนแห่งนี้ได้สักการะบูชากราบไหว้ให้ยังเสียงข้องเสียงกองสุขครอบขอบจักรวาลสาธุ
สาธุ
อันธรรมยังอุทินาคาทาทายโยพนามัสเฮ อิเมนาปุญญากรรมเมนาอุปัญชยาผู้นุตลาจาริโยปการาจามาตาปิตาตายาตากาปิยามังมังสุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานาราปิจาภุมาราราชาอินทาจตุโลกปาราชาเทวตายโมเมตามโนสัญจมาสตาเวลิกาปิจาสัพเพสตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังยติเวตังเตนตุกิปังปเวตโวมันหาหิเมนาปุญญากเมนาอิเมนาอุทิเสนาจกีปะหังทุระเทเทวตันหุปทา นาเสธนาเยสันตาเยหินาธรรมายาวานิพานาโตมามานาสันตุสัพพตายาวาสโตภเวภเววุสุติตังสติปัญญาสังโคหรือยัมหินามาราราพันตุโนกาสังสิปาวาโลนาโทธัมโมนาโทวาโมตโมนาโทปเจคาพุทโธจะสังโฆนาโทตาโลมามาเตสุธรรมานุภาเวนามาโลกาสังลาพันตุมาตุกัปปตาจนิทุขาพยาพยาจนิพยาโสกัปปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพอิปายโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปทัง ปุญญาสัพพทังสัพเพเทวานโมทันตุอายันตโคทาทินาตินาสังกายหิสุปฏิติตาติคาราตังหิตานาสัสสนาโสอุปปติโสยติธรรมโมยาญาณิสติโตเปตนาจักตาอุราราภารัญจะภิกขุนานานาปกันติ
สาธุ
นะ
ค่ะก็เป็นบุญกุศลนะคะมาดู
ไปได้ โชคลาภเหมือนกันเนาะเป็นสิ่งที่เป็นมงคล
รัง รังอะไรนะฝนรังต่อใช่ไหม
ถึงพึ่ง
รังผึ้งนะแตกออกมาแล้ว
อ๋อไอเขาเรียกว่าต้น
บุญนะคะ
ใส่
แมงแมงแมงยอดแมงสูด
แมงหยอด
มา
อื
ยืมปากกาหน่อย
โอ้นั่นเด้
จ้ะ
นั่นตา
อืม
นั่นห้างห้างไม่สูตร
นางแมงสูตรนี่
อืม
นี่เดี๋ยว
นางแมงสูตรเนาะ
ให้สูตรให้สูตร
อืม
สูตรเด้อ ขอฝากให้ลูกหลานให้ลูกพ่อแม่เจ้าเออเพชรให้ตายเลือให้โชคให้มาเด้อสุขข้อขอบทวาร วันนี้ข้าพเจ้านามล่ำเทียมปู่ผาแดง ให้ได้สิ่งแก้วแหวนเงินทองในสิ่งที่อันประเสริฐ เออคือของห้องดังให้ได้สมบัติสมผลให้มันเกิดเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตมงคลชีวิตสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคทั้งหลายจงกำจัดกำจายไปเด้อบัดขอให้เทพเทวดาเราเทวดาเราสมรักษา เออสิ่งใดมงคลใดบารมีใด ก็ขอให้บังเกิดด้วยนะชายเดตินะชายเดตินะมะอาอุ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 นะมะพะทะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูศัตรูวินาสันติขอความสุขความเจริญแก้วแหวนเงินทองสรรพสัตว์ทั้งหลายจงหลั่งมาเทมาจงมาเกิดลาภมงคลชีวิตแก่ลูกแก่หลานมาบอกมากล่าวให้ได้สมมาคุณผลแก่ลูกแก่หลานแล้วขอให้ได้ ซึ่งปรารถนาวันนี้มาบอกมากล่าวแล้วบนบานศาลกล่าวไว้หรือว่าบอกมาว่าขอให้เพชรขอให้เที่ยวเรื่องที่ผู้ขาขอมากก็ขอให้ได้สมมาสมผลให้เกิดให้เห็น อย่าได้ปิดอย่าได้บังเออเป็นข้อขอบจักรวาล ต้องบอกมากล่าวให้แล้ววันนี้ นะ ขอว่าเหตุ ได้กินได้สั่งได้ใส่เด้อเจ้าพ่อเจ้าแม่เลยลูกในวันหวานในสวนปู่หูแก้วตาทิพย์ผู้ลูกสมรักษาอยู่ในนี่ก็ดีลูกหลานกาพึ่งพาอาศัยในสุดครอบขอบจักรวาลบันดลบันดาลปานพบแต่มงคลที่ดีๆอืม เอาทีนี้ก็ให้ได้เกิดสมบัติสมผลเด้อฮะ ที่มาทีหลัง
อ๋อได้แล้วบอกตัวเลขคือ
เออได้แล้วได้แล้ว
โอ้จ้ะ
ครับผมปากกาเออ อันนี้ผมจะฝากมันไว้ฝากธรณีไว้ เสร็จทีนี้เราก็ ไปที่คำชนเลยเนาะ
ค่ะ
ไปแล้ว
ไปต่อที่คำชมนั่นบ่ปู
ครับไปรำถวาย
ถวายที่คำชน
จับไปในบาท เอาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขน้องกันเด้อครับ
ยิบอยู่บ่เฮียน
ครับอันนี้ก็คือตัวเลขครับที่ปู่ผาแดงมาที่ดอนจำครับ
ได้เจ็ดหก โอ้ยสามตัวมีสามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหกหกแปดสี่หนึ่ง สี่หนึ่งยังยืนอยู่เด้อค่ะ
สี่หนึ่งยังเป็นพระเอกครับ
เราขอขอขอว่าจะตรงกันบ่เนาะออกจากนี้ห้องกลับไปหาเขียนซื้อเนาะ
ค่ะ
เออแต่ก็ซื้อไว้เลยชิ้นนึงซื้อไว้หลายใบแล้ว แต่มันตรงกันเห็นในต้นเห็นในต้นไม้ที่ขอขอข้างหลังต้นไม้น่ะ
อืม
อยู่ในต้นไม้ขอเพิ่นมัน
โอ
เห็นอยู่ต้นไม้มันบ่ปู
้
ครับต้นไม้ด้านหลังนะครับ
โอ้ด้านหลัง
ด้านหลังที่ขออยู่ด้านหลัง เอาฝากให้เด้อพ่อแม่ธรณีให้จับให้อยู่ไว้นะสมมาสมผลเลยตัวนี้แหละเอาลูกหลานลือมาถวายพระวานน้ำผ้าของผลของหวาน
เอาพี่น้องก็เขียนไว้แคปไว้เด้อครับตัวเลขของปูผาแดงที่ดอนกำ
ผลไม้ข้าวไม้ ให้จับให้ถวายเราหา เราหาให้ ไปหาตัวหมูหาหัวเออตัวนี้ตัวนี้ขอให้เจ็บให้คิ้วให้สมข้าวสมลำลือให้เจ็บให้ยามาสมเอาสมผลให้สมความมาปรารถนาเออเหตุอะไรก็ขอให้เกิดเป็นสิ่งมงคลเอออันไหนหักห้อยเราคนก็มีสัจจะผีก็มีสัจจะเออขอให้มีสัจจะซึ่งกันและกันกันเฮ็ดได้สมมาสมผลลูกหลานก็จะมาแก่มาโพสมาแต่งให้ดังสมมาสมผลให้เห็นเที่ยวไว้ไล่ทันใจให้ไหลน้องทองไหลมาให้เกิดดังมหานาทีให้สมมาสมผลให้บังเกิดเป็นสิ่งที่ดีๆมงคลที่ดีๆเอาบนวานไว้แล้วบอกไว้แล้วว่าถ้าได้โชคลาภวาสนาตัวดีลูกหลานจะมาถวาย เราหาให้ไปหาตัวหมูหาหัว เออจะมาลำถวายให้ผู้ที่ผู้ขาได้เขียนหรือว่าผู้ขาได้เห็นได้นิมิตโชคลาภมานี่ขอให้จับมือสู้ทรงใจ เออให้ในกันในจุดนี้แหละสาธุพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังเกิดพุทธังเปิดโลกธรรมังเปิดโลกสังฆังเปิดโลกขอให้มีสัจจะวาจาซึ่งกันและกันเอาขอให้สัญญาไว้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ สมคำลำลือนะให้เช็ดให้คิ้วให้ อันนั้นเอาสัญญาไว้มีสัจจะซึ่งกันและกันอย่าปิดอย่าบังให้เปิดให้ได้สมบัติสมผลให้มันเกิดแต่วันนี้ออกจากนี้ลูกหลานจึงไปร่ำถวายขอท่านนิมิตขออัญเชิญหลวงปู่ดำแสงสิริหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในนี้ไป ในการรับสักการะและก็รำถวายให้ท่านอยู่ที่นั่น เอาวันนี้สาธุนะมะพะทะนะมะพะทะนะหะนะหะนะหะเมติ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 นะอะเมตินะอะเมติอิติสุขโต เราอยู่ในเขียนไว้ให้สมมาสมผลเด้อ สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ แบบนี้สิไปข้ามชนสิปู
วันนี้ก็จะไปคำชนไปคำชนก็ไปลำถวายเพิ่นเนาะ
ครับ
ไปลำถวายอันนี้เลขตัวนี้ก็ได้อยู่ในต้นข้างหลังนี่แหละของเพิ่นอืมมันก็ตรงกันเนาะ ตรงกันครับ
ตาตรงกัน
การมาเข้ามาตรงกันอีกกับอยู่คำชนกับห้อยแล้ว